เฮาคือจนแท้เป็นคนบ้านนอกของเล่นบ่มีเสื้อผ้าบ่งาม แม่บ่อยากเฮ็ดงานประจำสอนให้ทอเสื้อได้บ่สิมาทอเสื้อเฮ็ดหยังมันสิไปเฮ็ดหยังกินได้ ปฏิเสธสุดฤทธิ์สาดตัวเนี้ยมันมันมีความสวยงามมันมันงามกว่าที่สิไปเป็นสาดปูหนัง มันต้องเป็นได้มากกว่าสาดปูหนังเฮาใส่ไอเดียเฮาใส่ความคิดเข้าไป ขอแค่ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดเนี่ยเฮาเชื่อมั่นว่ามันงาม มันเป๊ะมันปังมันปั๊วะป้าดซื้อมาแต่ไสจังซี่แหมเออรายได้ต่อเดือนก็สิอยู่ประมาณหกแสนถึงประมาณเกือบล้านเนาะเป็นคนมหาสารคามนะครับ ตำบลหัวเรือ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเนี่ยเฮาสิรู้สึกว่าเฮาคือจนแท้เฮาเป็นตัวน้อยๆ เป็นคนบ้านนอกตามท้องนาเขาไปเรียนในเมืองเฮาสิรู้สึกว่าต้นทุนเฮาหน่อยกว่าหมู่ของเล่นบ่มีเสื้อผ้าบ่งาม คนอื่นหมู่เฮานี่คือป้าดกระเป๋างามคักเสื้องามคักเฮาก็รู้สึกว่าโตเฮานี่น้อยคักตัวเนี่ยมันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เฮาพยายามผลักดันมาตั้งแต่น้อยเฮ็ดจังไดก็ได้เฮ็ดให้เจ้าของเนี่ยมีตัวตนในสังคมให้เขาเจ้ายอมรับในความสามารถของเฮาสิ่งหนึ่งที่มันมันมีอยู่ลึกๆในหัวใจก็คือว่าเฮาต้องดันฐานะหรือว่าความเป็นอยู่ของเฮาเนี่ยจนเนี่ยเป็นแรงผลักดันที่ที่ดีดีคักๆแต่ก่อนเฮาทำงานประจำคือมันมั่นคงค่ะคือมันเป็นงานที่ดี ตอนที่เริ่มเกิดไอเดียนี่ผมบ่ได้มีต้นทุนสูงเนาะก็คือมีเงินบ่ได้หลายเรามาบอกแม่ว่าแม่บ่อยากเฮ็ดงานประจำสอนให้ทอเสื้อได้บ่แม่บ่สนับสนุนปฏิเสธสุดฤทธิ์สิมาทอเสื้อเฮ็ดหยังมันสิไปเฮ็ดหยังกินได้ก็เลยพยายามอธิบาย ฟังว่าเออนี่มีไอเดียแบบนี้วัสดุหลักก็คือเสื่อกกครับผมเสื่อกกทอมือที่แม่แม่ป้าป้าอยู่ทั้งภาคอีสานเขาเจ้าเอามาทอจากต้นกกสาดตัวเนี้ยมันมันมีความสวยงามมันมันงามกว่าที่สิไปเป็นสาดปูหนัง มันต้องเป็นได้มากกว่าสาดปูหนังก็พัฒนาต่อกลายมาเป็นกระเป๋าจักสานมีเงินอยู่ประมาณแค่ประมาณหมื่นเดียว จากเงินหมื่นหนึ่งนี่เฮาสามารถเฮ็ดหยังได้แน่ หลายคนอาจสิคิดว่ามันบ่น่าเป็นไปได้ เพราะว่าผู้ใดที่อยากมีกิจการเป็นของตัวเองเนี่ยนะเขาเจ้าสิคิดว่ามันต้องมีเงินก้อนใหญ่ๆแต่ว่าเขาเจ้าลืมคิดว่ามันบ่ได้เริ่มจากตรงนั้นมันเริ่มจากใจเฮาใส่ไอเดียเฮาใส่ความคิดเข้าไป เอามาลองขอแค่ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดเนี่ยเฮาเชื่อมั่นว่ามันงาม มันเป๊ะ มันปัง มันปั๊วะก็คือมันมีโจทย์โจทย์หนึ่งที่เฮาตั้งไว้ตอนที่สร้างแบรนด์ก็คือว่าเฮาสิเฮ็ดกระเป๋าวัสดุไทยจังใดให้ความเป็นไทยเนี่ยมันเบิ่งเก๋ มันเบิ่งแบบ modern ป๊าดเก๋คักอุ้ยซื้อมาแต่ไสจริงๆอยากซื้อนำนี่คือโจทย์แรกอะเฮาพยายามตอบโจทย์ตีโจทย์เจ้าของให้มันได้ ตอนแรกนี่ก็คือเฮ็ดประมาณแค่บ่ถึงสิบใบพอมันออกมาแล้วมันดังมันสวยมันงามคนก็บอกต่อขายได้ใบหนึ่งสองใบก็เอาเงินตรงนั้นแหละมาหมุนต่อหมุนต่อเรื่อยๆจากห้าใบกลายเป็นสิบใบเริ่มเป็นร้อยใบละครับ ลูกค้าของ CHAKSARN สิแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกจะเป็นคนไทยที่อยู่ในเมืองไทย กลุ่มที่สองคนไทยแต่ว่าอยู่ต่างประเทศ กระเป๋าไทยๆอยากเอาไปถืออยู่ปารีสอยากเอาไปถืออยู่ลอนดอนจังซี่แหมมันงามแท้มันถึกใจมันถึกอกถึกใจ คนที่มักอีหยังที่มันเด่นๆถือปุ๊บนี่คนต้องมอง ความรู้สึกว่าอยากฉีกกฎอยากแหวกแนว สิ่งที่มันโดดเด่นของเฮาก็คือการเล่นสีพัฒนาดีไซน์ออกมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้ก็เกือบร้อยลายแล้วครับวัยรุ่นก็ถือได้วัยรุ่นก็เป็นลูกค้าประจำของเฮาตอนนี้รายได้ต่อเดือนของ CHAKSARN ก็สิอยู่ประมาณ หกแสน ถึงประมาณเกือบล้านเนาะประมาณนี้ก็คือต่อเดือนแต่ว่าบ่ทันได้หักค่าใช้จ่ายครับผม เฮาได้ซอยเหลือชุมชนกระจายรายได้ที่เฮาสร้างมาเนี่ยไปสู่ช่างทอจริงๆตอนนี้ก็คือแม่แม่ช่างทอที่สั่งประจำของ CHAKSARN มีเงินเดือนประมาณหมื่นถึง สองหมื่น บาทปัจจุบันเนี่ยที่มีหลักๆก็คือมีอยู่ประมาณ สามสี่ ครอบครัวนะครับก็คือกระจายกันอยู่ในภาคอีสานอยากให้มันเพิ่มเป็นสิบเป็นร้อยครอบครัวแล้วก็เฮ็ดให้ศูนย์เรียนรู้ของ CHAKSARN เนี่ยมันใหญ่ขึ้นครับ พยายามจับความฝันให้ได้หาความฝันให้พ้อว่าเจ้าของเนี่ยมีความฝันหยังอยากเป็นหยังอยากเฮ็ดหยังแล้วพยายามก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวพยายามสร้างพลังบวกให้เจ้าของคิดบวกคิดว่าเจ้าของเฮ็ดได้ทำได้บ่มีผู้ใดมาดันเฮาดอกเฮาต้องดันเจ้าของแล้วมื้อนึงความสำเร็จมันสิมาหาเฮาเฮ็ดสิ่งนั้นน่ะด้วยใจรักแล้วเฮ็ดซุมื้อซุมื้อทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮามีอ่ะให้กับมันแล้วสุดท้ายมื้อนึงมันสิเป็นของเฮาความสำเร็จมันสิเป็นของเฮาจ้ะ
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ